สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เราพบกัน เป็นประจำ ทุกวัน ในรายการ วรรณกรรมทางอากาศ จาก ศูนย์หนึ่ง บางซื่อ วันนี้ เราจะเอาเรื่องพม่าเสียเมือง มาเสนอต่อท่านผู้ฟัง วรรณกรรมทางอากาศ ในตอนนี้ กระผมได้ตั้งใจไว้ว่า จะรวบรวมเอา ผลงานของ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชท่าน มาออกอากาศสู่กันฟัง เพราะ ข้อเขียนของท่าน เป็นคุณ เป็นประโยชน์ ต่อการฟังมาก วันนี้ เราก็จะนำ เอาพม่าเสียเมือง โดยคึกฤทธิ์ ปราโมช มาเสนอต่อท่านณ บัดนี้ครับ เราจะเริ่มกันด้วย คำนำกันก่อนเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าคำนำของหนังสือ เล่มหนึ่งเล่มใดก็ตาม จะทำให้เราได้ รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเข้าอกเข้าใจ เรื่องของหนังสือ นั้นๆได้ดีขึ้น จากคำนำ ของหนังสือฉบับนี้มีความอย่างนี้ครับ เรื่องพม่าเสียเมือง ผู้เขียน ได้เขียนขึ้นจากบันทึกของชาวอังกฤษ ที่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ในสมัยนั้นหลายเล่ม รายละเอียด เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีและราชการในกรุงอังวะนั้น ได้จากจดหมายเหตุของคณะทูตอังกฤษ ที่ไปพม่า ในรัชกาลพระเจ้ามินดง และหนังสืออื่นๆที่ฝรั่งแต่งไว้เกี่ยวกับเรื่องเมืองพม่า จึงเป็นธรรมดา ที่หนังสือเล่มนี้ อาจเอนเอียงไปทางฝรั่งบ้าง ทั้งที่ได้ตั้งใจกันในขณะที่เขียน ว่าจะเขียนให้เป็นพม่า มากที่สุด เท่าที่ ผู้เขียนเป็นคนไทยจะทำได้ แต่เมื่อเขียนแล้ว จึงรู้ว่าคนไทยนั้น เมื่อเขียนเรื่องพม่า ก็มีใจเอ็นเอียงเป็นไทยได้มากเหมือนกัน หนังสือ เล่มนี้ เขียนขึ้น เพื่อให้ผู้อ่าน ได้ทราบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเมืองพม่า ตอนเสียเมือง ให้แก่ฝรั่ง พร้อมกับความเพลิดเพลิน ตามควร ผู้เขียนไม่ได้ตั้งใจให้เป็นตำรับตำราในทางประวัติศาสตร์ แต่ก็ขอรับรองว่า ข้อเท็จจริง และกาลเวลาต่างๆที่ได้กล่าวถึง ในหนังสือเล่มนี้ ไม่ผิดจากความจริง จึงหวังว่า ท่านผู้อ่าน จะได้รับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ประโยชน์ทางความสนุกนั้น หวังว่าจะได้รับมาก ประโยชน์จากความรู้ทางข้อเท็จจริงนั้น จะน้อยไปบ้างก็ไม่เป็นไร ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ก้าวหน้าที่ได้จัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้ขึ้น ในรูปเล่มอันกระทัดรัดสวยงาม คึกฤทธิ์ ปราโมช หนึ่งธันวาคม สองห้าหนึ่งสอง